เพนเองนะคะวันนี้นะคะเพนก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรากำลังนะคะจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะนั่นก็คือตัวคอลลาเจนนะคะของเรานะคะจะมีชื่อว่าคอลลาเจน plus นะคะ plus นะคะ plus ยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้คอลลาเจนของเราที่เป็น
ทำไมมาดู
plus นะคะ plus แบบนี้นะคะถึงมีข้อดีกว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะเรามารู้จักกับตัวคอลลาเจนกันก่อนนะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าผิวพรรณของเราอะนะคะมันประกอบด้วยคอลลาเจนด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นรูปผิวนะคะของคนอายุอ่อนเยาว์เนี่ยจะเห็นว่าเขามีเส้นๆนะคะก็คือมีตัวทั้งอิลาสตินนะคะที่จะช่วยกระตุ้นนะคะทำให้ผิวเด้ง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 อย่างเงี้ยนะคะทางด้านขวานะคะคนมีอายุแล้วนะคะตัวอิลาสตินพวกนี้นะคะมันก็จะถูกทำลายไปนะคะคอลลาเจนเนี่ยที่เอามาเชื่อมยึดกันเนี่ยนะคะมันก็ถูกทำลายไปคือมันก็ลดน้อยถอยลงอะเพราะว่าผิวเราเนี่ยมันไม่ได้สร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองได้ดีอีกแล้วนะคะแล้วก็ไม่ว่าเราจะไปโดนแสงแดดโดนนู่นโดนนี่นะคะหรือวัฒนธรรมการกินอาหารของเรานะคะมันก็ทำให้ตัวอิลาสตินเนี่ยนะคะเสื่อมสลายถอยไปตามวัยเป็นส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะทางขวามือข้างบนที่เป็นรูปเท้านะคะนั่นคือตัวแทนของกระดูกเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากระดูกของคนเราเนี่ยนะคะประกอบด้วยส่วนของคอลลาเจนนะคะส่วนที่2นะคะก็คือตัวของผิวนะคะผิวเราเนี่ยมีคอลลาเจนอย่างที่เห็นในรูปเลยจะทำให้ผิวเด้งดึงต้องมีคอลลาเจนที่มากเพียงพอนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือ connective tissue นะคะก็คือส่วนประกอบของเนื้อเยื่อนะคะที่เชื่อมต่อกันเนี่ยคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบของตัวนั้นนะคะผมของเรานะคะก็ต้องมีคอลลาเจนนะคะถึงจะเงางามนะคะเล็บของเรานะคะก็ต้องมีคอลลาเจนนะคะถึงจะมีเล็บนะคะที่แข็งแรงเงางามนะคะแล้วก็ข้อต่อหรือว่าจอยหรือ cartilage ต่างๆนะคะในร่างกายเราเนี่ยก็ประกอบด้วยคอลลาเจนเห็นไหมคะว่าคอลลาเจนสำคัญแค่ไหน คอลลาเจนเนี่ยมีอยู่3รูปแบบรูปแบบทางด้านซ้ายนะคะก็คือคอลลาเจนนะคะในรูปโมเลกุลที่เป็นโปรตีนทั่วๆไปนะคะซึ่งมันจะมีโมเลกุลที่ใหญ่นะคะพอมันไปย่อยสลายเนี่ยที่ท้องของเรานะคะหรือกระเพาะของเราลำไส้ของเรานะคะมันก็จะกลายเป็นรูปแบบของกรดอะมิโนที่ไม่ใช่คอลลาเจนอีกต่อไปนะคะแต่คอลลาเจนนะคะแบบที่2นะคะก็คือคอลลาเจนที่สามารถดูดซึมแล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนมาได้นั่นก็คือคอลลาเจนเพปไทด์นะคะซึ่งมัน effective นะคะในการที่จะดูดซึมได้ดีกว่าแบบแรกแน่นอนนะคะแบบที่3นะคะก็คือคอลลาเจนที่เป็นโมเลกุลเล็กมากนะคะสามารถดูดซึมได้ทันทีใช่เลยนะคะแต่ไม่ได้ดูดซึมในรูปแบบคอลลาเจนอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นในรูปแบบของกรด อะมิโนนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุดที่ในรูปแบบของคอลลาเจนที่พูดถึงนะคะก็คือแบบที่ 2 เรียกว่าคอลลาเจนเปปไทด์นั่นเพื่อนๆคะคอลลาเจนพลัสของเรานะคะเป็นคอลลาเจนนะคะที่เป็นในรูปแบบของเพปไทด์และไม่ใช่เพปไทด์ธรรมดานะคะเป็น Bioactive Collagen Peptide ค่ะซึ่งเป็น Bioactive Collagen Peptide ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรด้วยนะคะและยังมีส่วนประกอบของลูทีนนะคะซึ่งช่วยให้ผิวเราเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะวิ่งวับวิ่งวับนะคะและไฟโตเซรามายนะคะช่วยให้ผิวเนี่ยเด้งฟูนะคะแล้วก็เรียบเนียนนะคะแล้วก็สามารถทำให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวและนี่นะคะคือประสิทธิภาพนะคะของ Bioactive Collagen Peptide นะคะ Bioactive Collagen Peptide เนี่ยจะสามารถย่อยนะคะแล้วก็เข้าไปดูดซึมในร่างกายนะคะแล้วแปรสภาพนะคะเข้าไปเกาะยึดนะคะกับส่วนต่างๆที่ต้องการคอลลาเจนของร่างกายได้อย่างดีเลยนะคะและแถมนะคะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดการสร้างคอลลาเจนได้ดีที่สุดของเราเนี่ยวิจัยนะคะแล้วก็ผลิตที่สหรัฐอเมริกาเลยนะคะมีศูนย์
อีกด้วยนะคะ
Innovation Center นะคะเป็นของเราเองเหล่านักวิทยาศาสตร์นะคะที่ช่วยกันคิดค้นคอลลาเจน Plus นี้ขึ้นมานะคะในทีมของนักวิทยาศาสตร์นะคะมีมากกว่า 75 คนนะคะที่ช่วยกันคิดค้นสูตรนะคะช่วยกันทดสอบประสิทธิภาพนะคะและที่สำคัญนะคะเราทดสอบนะคะโดยการใช้สูตรของเรานะคะก็คือมีคอลลาเจนเท่าไหร่นะคะมีลูทีนเท่าไหร่นะคะและสารอื่นๆอีกเท่าไหร่นะคะเราทดสอบตัวสารนี้จริงๆนะคะซึ่งแตกต่างอันนี้เป็นข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะที่อื่นๆเนี่ยหนึ่งอาจจะทดสอบแค่ในหลอดทดลองพอได้ผลดีก็ผลิตขายเลยนะคะอย่างที่สองคืออาจจะไปซื้อสูตรเขามานะคะแล้วก็บอกว่ามีสารเนี้ยสารตัวเนี้ยนะคะได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นนะคะดีนะคะแล้วก็เอาสารตัวเนี้ยมาผสมในตัวคอลลาเจนออกขายนะคะแล้วก็บอกว่าดีซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้ามันดีเนี่ยนะคะเวลาเราใส่เนี่ยมันจะต้องมีอัตราส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้ดูดซึมแล้วเร่งกระบวนการสร้างคอลลาเจนในร่างกายอย่างได้ผลจริงๆนะคะที่สำคัญนะคะตัวคอลลาเจนพลัสของเรานะคะไม่เติมสารให้ความหวานใดๆทั้งสิ้นนะคะคอลลาเจนพลัสของเรานะคะเป็นสารจากธรรมชาติ 100% นะคะเป็นรสส้มที่เกิดจากส้มธรรมชาติเลยนะคะ 100% เต็มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติก็จะเป็นหวานๆนะคะเปรี้ยวๆหวานอมเปรี้ยวนะคะไม่มีส่วนเติมเต็มใดๆทั้งสิ้นนะคะทีนี้มาดูผลลัพธ์กันนะคะนี่คือผลลัพธ์นะคะหลังจากที่ทานคอลลาเจนพลัสนะคะเป็นเวลา1เดือนเห็นไหมคะผิวกระจ่างใสแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะคะผิวเนี่ยนะคะเด้งฟูขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะรวมถึงภาพนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าริ้วรอยจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัดและผิวเนี่ยฟูขึ้นริ้วรอยนะคะตรงร่องแก้มนะคะช่วยได้มากๆเลยทีเดียวนะคะและนี่นะคะคือ ทำไมนะคะจะต้องเป็นคอลลาเจนพลัสเท่านั้นนะคะหนึ่งเดียวนะคะที่นำเข้านะคะแล้วก็จดลิขสิทธิ์นะคะผลิตที่อเมริกานะคะสามารถเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็มีการทดสอบทางคลินิกนะคะที่เป็นสูตรของเราเองโดยเฉพาะนะคะไม่ได้ไปซื้อสูตรจากที่ไหนมานะคะแล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์วิจัยในหลอดทดลองนะคะที่สำคัญนะคะผลลัพธ์ชัดเจนนะคะเห็นได้ชัดมากๆนะคะและนี่นะคะคือเหตุผลเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆว่าทำไมเราถึงต้องทานคอลลาเจนนะคะและทำไมถึงต้องเป็นคอลลาเจนพลัสเท่านั้นนะคะส่วนตัวเองนะคะไม่กล้าทานคอลลาเจนเลยนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะเป็นของที่ทานเข้าร่างกายเพราะฉะนั้นตับไตไส้พุงอะไรเราเนี่ยมันก็จะรับสารอาหารเหล่านี้เข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลือกทานทั้งทีนะคะต้องปลอดภัยต้องมีงานวิจัยที่ชัดเจนนะคะทานต่อเนื่องไม่สะสมนะคะและก็ต้องเป็นสารจากธรรมชาติ 100% นั่นคือคอลลาเจนพลัสนะคะที่นี่ที่เดียวนะคะไม่มีที่อื่นแน่นอนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย